ผู้สมัครต่างรุกหาเสียงเข้มแม้ช่วงวันหยุดสงกรานต์ บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของสนามเลือกตั้งจังหวัดตรังเขตที่ สี่ ประกอบด้วยอำเภอกันตัง อำเภอสิเกา และอำเภอย่านตาขาว มี สี่ ตำบล ตำบลทุ่งค่าย ตำบลทุ่งกระบือ ตำบลเกาะเปีย และตำบลย่านตาขาว ขณะนี้พบว่าผู้สมัครสสต่างระดมติดตั้งป้ายหาเสียงทั่วเขตเลือกตั้ง ตามด้วยการเดินลงพื้นที่ของผู้สมัครแต่ละพรรคการเมือง โดยเกือบทุกพรรคการเมือง ใช้พื้นที่เขตเทศบาลเมืองกันตัง อำเภอกันตัง เป็นสำนักงานและศูนย์ประสานแต่ละพรรคการเมือง จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวในเขตเทศบาลเมืองกันตัง และพื้นที่อำเภอกันตัง และอำเภอสิเกาทั้งสองอำเภอพบว่า ผู้สมัครสสจากพรรคภูมิใจไทย นายดิษฐนิน ภาคอิฐ เบอร์หนึ่ง ได้เดินหาเสียงมาร่วมสามปีแล้ว ได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนในทุกงาน ทั้งงานศพงานแต่ง งานวัด งานมัสยิด พื้นที่เกาะต่างๆ โดยมีชาวบ้านให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ส่วนผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ นายการตั้งปองเบอร์สอง อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกันตัง ได้รับการผลักดันจากนายสมชายโลสถาพรพิพิธ อดีตสสหลายสมัยพรรคประชาธิปัตย์ ทำโพลชนะนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุล อดีตสสประชาธิปัตย์กรรมการบริหารพรรค จึงให้ลงสมัครสสในนามพรรคประชาธิปัตย์ เขตสี่ ส่วนทางด้านนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเบอร์สาม พรรครวมไทยสร้างชาติ และพลตำรวจตรีบรรลือชูเวศเบอร์สี่ พรรคพลังประชารัฐ โดยผู้สมัครทุกคนก็ต่างเร่งลงพื้นที่พบปะขอคะแนนชาวบ้านให้ครอบคลุมพื้นที่ให้มากที่สุด ซึ่งเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือน ด้านนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเบอร์สาม พรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าตนเองก็เดินหาเสียงบนพื้นฐานคะแนนเสียงเดิมครั้งที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ เน้นความซื่อสัตย์สุจริตในการหาเสียง ไม่มีธุรกิจการเมือง เพราะตนเองเป็นลูกชาวบ้าน ลาออกจากข้าราชการครูพละ เพื่อมาลงสมัครรับเลือกตั้งสสได้รับเลือกตั้งมาตลอด ครั้งนี้ถูกกรรมการบริหารพรรคนำเอาผลโพลมาตัดสินว่าไม่มีคะแนนเสียง ก็ต้องออกจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ตนรักมาอยู่รวมไทยสร้างชาติ ตอนนี้เสียงตอบรับก็ดี เพราะตนเดินหาเสียงลงพื้นที่ตลอด ขณะที่นายดิษฐนินภาคอิฐเบอร์หนึ่งพรรคภูมิใจไทยบอกว่า ตนมีกิจกรรมลงพื้นที่ทุกวัน ซึ่งตนไม่ได้หนักใจอะไร แม้ว่าระยะเหลือแค่หนึ่งเดือนก็จะมีการเลือกตั้งแล้ว ซึ่งเดินหาเสียงปกติคือ ตั้งแต่ได้บัตรได้หมายเลข ผู้สมัครก็ต้องเร่งประชาสัมพันธ์กว่าปกติ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้รับรู้ว่าตนเป็นผู้สมัครหมายเลขอะไร ทั้งนี้ในส่วนการรู้จักมักจีกับชาวบ้าน ความสนิทสนมเป็นกันเองกับชาวบ้าน ตนนั้นก็มีมาตลอดอยู่แล้ว ส่วนกระแสที่มีการพูดหนาหูในพื้นที่ว่าตนมีคะแนนนำมาดีอยู่ในอันดับหนึ่งนั้น ตนคิดว่ากระแสนี้มาจากการสะท้อนจากการที่เราลงพื้นที่มานาน ชาวบ้านได้รู้จักเราถือว่านั่นเป็นความได้เปรียบกว่าผู้สมัครรายอื่นๆ
ครับก็
ที่เพิ่งจะมาเปิดตัวโดยพื้นที่สองอำเภอหรือยี่สิบสี่ตำบลถือว่าเป็นพื้นที่กว้าง
มีกิจกรรมลงพื้นที่ทุกวันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้หนักใจกับ
กระแสดีเป็นที่รับรู้ของชาวบ้านเป็นทุนอยู่แล้ว
ระยะเวลาที่เหลืออยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ตนต้องทำทุกอย่างให้ดีขยันลงพื้นที่
เพราะว่าผมก็ลงพื้นที่มา สองถึงสามปีแล้ว
ไม่ให้กระแสตก
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เดินไปตามปกติครับแต่ว่าในช่วงนี้พอได้บัตรได้เบอร์เนี่ย
ซึ่งน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ตนไม่มีความกังวลอะไรแล้ว เพราะแนวทางที่ตนเดินทางมาเป็นแนวทางที่ถูกต้อง
ก็แค่เร่งประชาสัมพันธ์แค่นั้นเองให้ทาง ผู้มีสิทธิ์นะครับในเขตเนี่ยได้รับรู้ว่าเราเบอร์อะไร
แล้วยังเป็นแนวทางให้ผู้สมัครการเมืองอื่น ที่จะสมัครในครั้งต่อๆไป
นะครับว่าน้องเอกเนี่ยเบอร์หนึ่ง นะ
ซึ่งหากอยากได้ใจชาวบ้านจำเป็นต้องให้ใจกับเขา
นะครับแล้วส่วนของพรรคเนี่ยเบอร์เจ็ดอะไรเนี่ยก็เร่ง
ถือว่าแนวทางแบบนี้ชาวบ้านเขาต้องการและชื่นชอบ
ประชาสัมพันธ์มากกว่า นะครับแต่ในส่วนของ ความ
ซึ่งในวันสงกรานต์ตนก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านในตำบลกาลเสเทศบาลตำบลควนกุลวัดเขาแก้ว
รู้จักกันนะครับหรือกับความเป็นกันเองกับชาวบ้านเนี่ยนั้นมันมันมีมาตลอดอยู่แล้วครับ
อำเภอสิเกา
คิดว่าจะคง
ซึ่งตนได้ทำบุญ
อันดับตรงนี้ไว้ยังไง
ครับก็
สงกรานต์ร่วมกับชาวบ้านได้รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
คิดว่าตรงนี้มันเป็น ผลจากสะท้อนที่เราลงพื้นที่มานานนะครับเหมือนที่ผมบอกว่า
และสำหรับตนนั้นเพิ่งทราบว่าที่วัดเขาแก้วมีการตักบาตรน้ำหอม
พอเราลงพื้นที่มานานเนี่ย
เป็นประเพณีดั้งเดิม ตนคิดว่าควรได้รับการส่งเสริม
ทางพี่น้องชาวบ้านเนี่ยเขารู้จัก
เพื่อเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
พอการที่เขารู้จักเนี่ย กระแสว่าเขาจะเลือกใครเลือกใครเนี่ยอย่างน้อยเขาเคยเจอเคยสัมผัสเคยพูดคุยเนี่ย
ได้มาร่วมกัน ซึ่งทางพรรคภูมิใจไทย
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นความได้เปรียบนะครับ
โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
ความได้เปรียบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งจะมองว่าประเพณีดีงามแบบนี้
ผู้สมัครรายอื่นที่เพิ่งจะมาเปิดตัว นะครับเพราะเพราะพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
จะเป็นจุดขายและสร้างรายได้ให้ประชาชน
สองอำเภอครึ่งนะครับยี่สิบแปด
ซึ่งปีหน้าตนจะมาทำให้ยิ่งใหญ่
ยี่สิบสี่ตำบลเนี่ยพื้นที่มากมันกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระแสดีเป็นที่รู้จักอยู่แล้วเราก็พยายามทำให้ดีเหมือนเดิมอย่าให้กระแสตกก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ครับครับและและเวลาที่เหลือเนี่ยเรากังวลอะไรบ้าง
ก็ไม่มีความกังวลนะครับก็คิดว่า แนวทางที่ เดินมาเป็นแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
แล้วจะเป็นแนวทางหลักให้กับผู้สมัครรายอื่นๆในการแข่งขันครั้งต่อไป
ครับ
นะครับคุณอยากจะได้ใจชาวบ้านคุณอยากจะเป็นที่รู้จักคุณต้องใช้เวลากับเขา
ครับ
นะครับถ้าระยะเวลาแค่วันสมัครแล้วก็ สี่สิบห้าวันไม่ทันครับยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้สมัครรายอื่นหรือว่าในการเขตอื่นๆนะครับ อยากจะให้มาใช้รูปแบบนี้นะครับชาวบ้านผมว่าผมคิดว่าแนวทางนี้ชาวบ้านเขา เขาต้องการแล้วครับแล้วก็ชาวบ้านเขาเขาเขาชอบชื่นชอบครับ
ครับแล้ววันนี้
ครับก็กิจกรรมวันนี้เริ่มแต่ช่วงเช้าแล้วครับช่วงเช้าผมไปที่วัดกาลาเส นะครับก็ได้ไปร่วมตักบาตรกับพี่น้องด้วยนะครับร่วมทำบุญนะครับหลังหลังจากนั้นก็ไปที่ หมู่สามบ้านโตนนะครับของกาลาเสแล้วก็ไปรดน้ำนะครับขอขอพรผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุหลังจากนั้นก็ไปเทศบาลควนกุลนะครับก็คนประมาณ สองถึงสามร้อย คนนะครับก็นายก ท่านสวัสดิ์ท่านเต้งนะครับท่านก็จัดยิ่งใหญ่นะครับท่านก็ให้โอกาสผมได้เข้าไปพบปะพี่น้องและไปขอพรนะครับแล้วก็ให้พรกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ณวันนี้ตอนนี้ขณะนี้ผมก็ได้มาที่ วัดเขาแก้วนะครับของนางเพชรก็เป็นประเพณีที่ผมเพิ่งทราบนะครับว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมก็คือการตักบาตรน้ำหอมนะครับผมก็รู้สึกว่าเห็นแล้ว เราเราคิดว่าถ้าเกิดเรามาช่วยกันประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ปีหน้าเนี่ยทำให้มันยิ่งใหญ่มากกว่านี้อยากให้มีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดหรือต่างชาติเข้ามานะครับผมคิดว่าจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับเนื่องจากว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดนี้สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับเทศกาลตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดขายนะครับสร้างรายได้ให้กับจังหวัดแล้วก็จะสร้างรายได้กับคนในเขตนะครับตรงเนี้ยผมเล็งเห็นแล้วครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะมาทำให้มันยิ่งใหญ่นะครับผมจะมาจะมามีส่วนร่วมครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรังสตอรี่ รายงาน